มาดามหยกนำทีมดารานักแสดง ChangeTogether ตฤณ-เล็ก-บี๋ เต้-กำปั้น-ลาดา ร่วมเปิดงานประเพณีสงกรานต์วันปีใหม่เมืองณประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายอัศนี บุรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีจังหวัดเชียงใหม่ นำชาวเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานต่างๆ ร่วมทำบุญเนื่องในงานประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ และฉลองครบรอบ 722 ปีเมืองเชียงใหม่ ณ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ในงานนี้สาวคนเก่งมาดามหยก หรือนางสาวกฤชพรเวโรจน์ประธานที่ปรึกษาพรรครวมแผ่นดิน ในฐานะคนเชียงใหม่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดงาน โดยมีพรชัย จิตนวเสถียรประธานยุทธศาสตร์พรรครวมแผ่นดิน ฟีฟ่านฤเบศผู้สมัครเขต1จังหวัดเชียงใหม่เบอร์ 3 พร้อมด้วยทีมดารานักแสดง ChangeTogether อาทิ ตริณ- เศรษฐโชค กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน ไอศูนย์ไมดาน หรือเล็กไอศูนย์ เต้นันทไสย บีสวิทกำปั้นบาซู ลาดาอาสยาม เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันปีใหม่เมืองสงกรานต์ลานนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ จากนั้นมาดามหยกยังพาทีมดารานักแสดง ChangeTogether ไปร่วมถวายตุงไส้หมูและขนทรายเข้าวัดที่วัดเจ็ดลิน ส่วนในช่วงบ่ายได้เข้าร่วมขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ และพระพุทธรูปสำคัญ พร้อมเล่นน้ำกับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ และนักท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13
เมษายนนะครับ
นะครับผมวันสงกรานต์นะครับ
ปีใหม่ไทยถ้าทางเหนือก็เรียกว่าปีใหม่เมืองนะครับ
แล้ววันนี้พวกเราพรรครวมแผ่นดินนะครับผมแล้วก็รวมถึงคุณหยกนะครับ
มาดามหยกค่ะสวัสดีค่ะ
มาดามหยกนะครับผม ใช่
ใช่ค่ะ
อยากได้
ปีนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้พาพี่ๆมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ทำบุญร่วมกันค่ะ
ครับผม ครับ
ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ประสบพบเจอแต่ความสุขสมหวังต้นศักราชเลยค่ะ
สวัสดีท่านคะในช่วงเวลานี้เราจะเริ่มต้นสำหรับพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี
ครับ
2566 วิถีล้านนาย้อนวันวานเสน่ห์ปีใหม่เมืองนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ครับโอ้ต้องบอกว่า สนุกจริงๆนะฮะทีม Change Together ของเรามาเชียงใหม่ แต่ละครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นสีสันมากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
และก็รวมไปถึงท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่บริเวณเก้าอี้รับรอง
เชียงใหม่นั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองแห่งเรียกว่า
ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะซึ่งในช่วงเวลานี้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่เพื่อที่เราจะต้อนรับสำหรับช่วงของงานป๋าเว
คน มาเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เจริญนะทั้ง ด้านเศรษฐกิจการเมืองการปกครองนะครับในเรื่องการศึกษานะครับหลายส่วนหลายฝ่ายไม่รู้ว่าเสียงจะได้หรือเปล่านะ ได้อยู่นะได้อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าปีใหม่เมืองนี้สนุกมากนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ ก็มีงานตั้งแต่ 12 จนถึง 16 นะครับแต่แน่นอนว่าวันนี้พวกเรามากันนะ
ครับผม
ปีใหม่เมือง เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการใส่บาตรทำบุญ
ใช่ค่ะ
มงคลกันนะครับ
ครับ
และเป็น
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ ก็จริงๆก็หาเรื่องไปโดนรดน้ำนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว
วันนี้
เราอยากเปียกครับ
เราอยากเปียกแล้วค่ะวันนี้ 13 แล้วนะคะ ไม่เปียกไม่ได้เลยค่ะ
ก็พุทธสิหิงก็ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะแห่จากวัดพระสิงห์แล้ววันนี้เนี่ยมีจำนวนพระภิกษุสงฆ์หรือพระพุทธรูปนะครับ วัดสำคัญสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่เลิกงามยามดีปีใหม่ก้าวสู่ศักราชใหม่นะครับ เริ่มต้นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ ก็พวกเราก็มาร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ และวันนี้เป็นพิธีการเปิดปีใหม่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเชียงใหม่คึกคักจริงๆนะครับท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ พวกเราก็มาร่วมมหาสงกรานต์ที่นี่
ลาดาเคยมาเชียงใหม่ไหมคะ
ลาดาก็ปกติมาเชียงใหม่บ่อยค่ะ แต่ปีนี้บ่อยเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็ร่วมประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ ตามนโยบายของทีม ChangeTogether ของเราพรรครวมแผ่นดินนะคะ ก็แล้วก็เชียงใหม่ได้ข่าวว่าเล่นน้ำล่วงหน้ากันมา 2-3 วันแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้เปียกค่ะทุกคน
พร้อมไหมพร้อมไหมพวกเรา
พี่เล็กพร้อมไหมคะ
พร้อมครับกลับมาเชียงใหม่ก็เหมือนกลับมาสยามเมืองยิ้มครับ แล้วก็กลุ่มเราก็มาทำบุญพร้อมธูปเทียน 47 ดอกนะครับ อย่าลืม ขอบคุณมากครับ
เบอร์นี้ครับยังไงครับยังไงครับ
ยังไงคนนี้เป็น
ครับ สวัสดีครับ ผมนฤเบศประมวลพิสุทธิ์ครับ ผู้สมัครสสเขต 1 เบอร์ 3 พรรครวมแผ่นดิน ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับนำโดยทางมาดามหยกนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้ทีม ChangeTogether นะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่เราจะไม่ลืมเลย นั่นคือการมีวัฒนธรรมที่ดีนะครับ สืบสานวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากพรรครวมแผ่นดินนะครับ เบอร์ 47 ไว้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วส่วนตัวเราเบอร์อะไรนะ
เบอร์ 3 ครับส่วนตัว
เบอร์ 3
ครับ เขต 1ครับเขต 1เบอร์ 3
Spectacular traditional performances lead by
ครับก็ในฐานะตัวแทนนะครับวันนี้ถ้าทุกท่านคิดว่าฟ้าสามารถเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้เนี่ยก็ขออนุญาตฝากนะครับนฤเบศประมวลพิสุทธิ์ไว้เป็นผู้แทนในหัวใจของทุกท่านนะครับและฝากพรรครวมแผ่นดินเข้าไปทำหน้าที่ในการรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับและถ้าพวกเราได้เป็นในสิ่งที่เราตั้งใจหวังไว้เนี่ยก็คิดว่าเชียงใหม่จะพัฒนาได้ดีกว่านี้ครับขอบคุณครับ
นโยบายส่วนตัวเราล่ะยังไง
ครับในส่วนของว่าเนี่ย
พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่
ครับในส่วนของว่าเนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแต่ว่าเราก็อยากผลักดันนะครับให้ ทุกเพศทุกวัยเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ ในส่วนของ LGBTQ ก็ตามหรือทุกเพศทุกวัยเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่เท่าเทียมกันได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะผลักดันครับ
ในวาระปี๋ใหม่เมืองนี้นะคะ ก็ขออวยพรหื้อทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุข แล้วก็กลับมาหาครอบครัวนะคะ มาหาป้อแม่ปี้น้อง หาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะเจ้า แล้วก็มาแบบพัฒนา ใช่ รดน้ำดำหัว พัฒนาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนเมืองเฮานะเจ้า แล้วขอฝากนะคะ 47 นะคะ 47 47 ค่ะ 47 47 47 เจ้า ฝากคนเจียงใหม่ตี้อยากจะเปลี่ยนแปลงนะเจ้า ไปตวยกั๋นนะเจ้า ChangeTogether
ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีนะครับ เป็นวันที่ดีมาก เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันทุกๆท่านนะครับ สาธุ
เต้ว่าไงครับเต้
อวยพรปีใหม่
ครับผม ก็สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม ครับ
ในช่วงของพิธีเปิดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ทาง
ระดาไปยัง อวยพรไปยัง
ร่วมกับอีกหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น สสส. หรือภาคีเครือข่ายนะคะ เราร่วมกัน
นะครับ แล้วก็แน่นอนในเรื่องการท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วย เที่ยวกันอย่างสนุกนะครับ เล่นน้ำกันอย่างพอประมาณนะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขปี๋ใหม่เมืองกันนะครับ ยังไงฝาก ChangeTogether ไว้ด้วยนะครับ พรรครวมแผ่นดินของเรานะครับ
ขอบคุณครับ